สองคน
ส่งท้าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สุคนค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบพ้อกับก้อยซ่ากินแซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้องคะวันนี้ก้อยได้เมนู แดงๆเดือดๆเลยค่ะพี่น้องก้อยเนื้อค่ะ
ก้อยเนื้อครับ บ่ได้สับเด้อ
ฝีมือบ่าวเดเนาะค่ะพี่น้องจ้า
<coughs> บ่ได้สับเด้อพี่น้อง
ไม่สับเลย
หั่นเอา หั่นตอนน้อยๆเอา อันนี้เราก็ต้อง มา
แก่ข้าวจังน้อยเนาะค่ะตามธรรมเนียมเพิ่น
แก้คาวจักหน่อยพี่น้อง
<laughs>
โซจูเกาหลี
เดี๋ยวก้อยขอว่างข้ามเข่าให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกินน้ำเนาะจ้า
คนละครึ่งเนาะสาวก้อย
พ่อละครึ่งกับพ่อ เด้อเจ้าที่เจ้าทางกินน้ำกันจ้า
มาพี่น้อง แก้คาวครับ
เจ้าที่เอ้อขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งแห้งๆปังๆเด้อจ้า
สาวก้อยอ่ะ
กับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อจ้าอันนี้แก่ข้าวปกติก้อยบ่กินนะพี่น้องเอาจักเป็ก
เอาข้าวเหนียวอ่อนๆครับ มาใส่กันเลย มาจวดกันเลยมาจวดกันเลย
หอนท้องบับบับบัดนี้ จ้าพี่น้องจ้า ผักก็มาเป็นสวน ผักอีเลิศบ้านเฮาผักหนอกก็มี
พี่น้อง
มาแล้วจ้า เฮ้ย ขอคำใหญ่ๆหน่อยหิวข้าวหลาย ผักอีเลิศบ้านเฮาจ้าพี่น้อง แบบน้องพอ
ตับ
อันนี้ผักอิหยังใบบัวบกจ้ะ เนื้อสดดีอยู่ค่ะ หวานเนาะ เลี้ยงใจไว
หิวข้าว
หนาวหลายผักซ้ำเบิด ก็ได้
บ่เว้านี่บ่แม่นหยังพี่น้อง หิวข้าว หิวข้าวแฮง ใส่คำใหญ่ๆ มา ตับ
เอาด้วยจ้ะ
ตับสดๆ พี่น้อง
แบบเด็ดแฮงเลย ปกติบ่ได้กินคักปานนี้เนาะ แซ่บ มันไผเลิศ
มาครับ พี่น้อง
กินฮอดบ้านเฮา
กินนำกัน
เดี๋ยวเตรียมก่อน
พริก เผ็ดเติบ
แซ่บ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อจ้ะ โดนๆ กินเทื่อ
ยำบ่ออกเนาะ
เห็นผักอีเลิศแล้วคิดฮอดผักอีเลิศอยู่บ้านเฮา งามคัก อยู่สวนแม่พ่อ
มีของเกาหลีเนาะ
มันสูตรที่นี่ งามคัก
ตับตอนนี้ เบิ่ง
เนื้องามเลย
ตอนตับ เนื้อหั่นเอา
มาปิดกันนะ
สด
มันจะตื่นอยู่ อร่อย ก็ใบบัวบกแซ่บ
ลอง ล้างไป
ล้างแล้วหักออก หอม
ยำถึกครับหวานจ่วย
บ่ผิดหวังเลยสั่งเนื้อร้านเนี่ยเนาะ ผักที่จีนนะ คุณละเมิน ก็สื่อค่ะ
ขาดแต่นี่ ขาดแต่ เพียอ่อน บ่มี มีแต่ดีให้พี่น้อง พริก
<laughs> แซ่บ แซ่บอีหลี
คักอีหลี
เนาะ ครับ เพิ่มเผ็ดกับพริกลูกโดด
ทั้งตับทั้งเนื้อเป็นตอนโคโลอยู่
แซ่บอีหลีเด้ อืม
มันมาซอยจุ๊แล้ว ตอนใหญ่หลาย ลองมัน ตอนตับ
แล้วแน่หนาหนาว เอาไข่งาม
หน่อยครับ
เคลียร์หน่อย สองคำเนี่ย แซ่บอีหลี พี่น้องเอ้ย
ขม เทียม
ข้าวเหนียวสิเบิดกองแล้ว
กินข้าวพร้อมเพื่อ ข้าวแลงครับ ห่อไปนะ ตับสดๆข้างใน
ตามสบายเลย
ทั้งเนื้อ พริกลูกโดด
ผัดเด็ด กินสองคนกับเพื่อนดีแล้วพี่น้องกินซอยกัน
มันเดี๋ยวมาดอก
ไม่ได้
เนื้อมาโลหนึ่งครับ
หรือเปล่า
ตับ
จัดการเลย
ตับว่ามันซอยจุ
ตับใหญ่
ไป
กระเทียม แซ่บ สุดยอด
เทียมขึ้นดังเลย เทียมเกาหลีมันปลาแต้ม
เงินขนาดเนาะ โอ้ ปล่อยเขาเข้าไป ปากสั่นเลย
เผ็ดโอ้พริกอีก
พี่น้องเอ้ย ไข่
พริกกระเทียม กระเทียมจีนกระเทียมเกาหลี
กระเทียมไหมกัดข้างนอก
กัดคอ ตาแตกเลย
เอาละก็อิ่มแล้วพี่น้อง
ย่างอีกแล้วข้ามครับ
คำสุดท้ายเอา
เริ่มอิ่มแล้ว ทั้งเผ็ด เผ็ดกระเทียม มาคำนี้ไง เพื่อพี่เพื่อนน้องครับคำ
เขาจะสิเบิดกอง <laughs> สองคน
ลงถ่าย ก็คือ เล็กน้อยเดียว
นี่ตะขว
อิ่ม
อิ่มแห้งแซ่บพอทั้งอิ่มทั้งแซ่บ สำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิฝากไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ